มันของ ถึงพร้อมมันเราไม่รู้เวลาไหน แต่เรารู้ว่าเราเดินตามครูบาอาจารย์เราเดินไม่ผิดทางหรอกเรามั่นใจเท่านี้แหละ แต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงพร้อมอันนี้เราไม่ทราบ ถึงเวลาไหนเราก็คงพยากรณ์ไม่ได้ แต่เราพยากรณ์ตัวเราได้ว่าเราเดินตรงทางแล้ว ทางนี้ที่เราตั้งใจเดินเนี่ยไม่ผิดทางแน่ เราเชื่อครูบาอาจารย์เรานะเราก็ทำตามครูบาอาจารย์สอนเราครูบาอาจารย์สั่งสอนเรามาเราก็ทำตามนี้ ตั้งใจคิดอย่างที่ท่านสอนเรานี่แหละ เราไม่คิดเรื่องอย่างอื่นเพราะว่า เราเชื่อเราเชื่อไปแล้ว เราไม่สงสัยแล้ว ถ้าเราลังเลสงสัยในครูบาอาจารย์ของเรา เราจะมาขอท่านมาเป็นผู้ที่คอยสั่งสอนเราเพื่ออะไรล่ะตัวเราก็จะเสียเวลา ในเมื่อเราเรียนแล้วเราก็ไม่ได้อะไร เราจะไปเรียนทำไมเราเสียเวลา ถูกไหมล่ะอย่างเธอไปเรียนหนังสืออย่างเนี้ย ถ้าเธอไม่เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของเธอที่เขาจะสอนเธอและเธอทำให้เธอได้ความรู้จริงๆอย่างที่เธอต้องการขึ้นมาแล้วเราจะไปเรียนกับเขาทำไมล่ะ เรียนไปกี่ปีกี่ปีเธอก็ไม่ดังไม่ได้ดังที่เธอต้องการเสียเวลาไหมล่ะ เอาก็เสียเวลาอุปมาข้อนี้ฉันใดนะ ไอ้เรื่องของ จิตที่เราจะได้เจอความ ความชอบแล้วก็ถูกอัธยาศัย ถูกปฏิปทาถูกความคิดที่เราคิดตามแล้วเราถูกมันถูกใจเรา แล้วเมื่อเราอยากจะทำตามเรารู้สึกว่ามันเป็นของเดินง่ายมันไม่ใช่เดินยาก ความลำบากในการที่จะเดินตามมันไม่ยากสำหรับกำลังใจเรา ถือว่าไอ้ความถึงพร้อมที่จะปรากฏขึ้นในใจของเธออย่างเนี้ย จริงๆแล้วมันยากแต่มันก็ถ้ามันมีก็ง่าย แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเจอ เราก็จะไม่ได้ไม่ได้รับความสมบูรณ์ในอารมณ์อย่างนี้หรอก เช่นว่า เธอจะคิดตามเธอก็รู้สึกว่ามันคิดไม่ได้คิดตามท่านแล้วรู้สึกหนักคิดตามแล้วรู้สึกมัน เราไม่เข้าใจ เราไม่สามารถที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่เราคิดตามท่านได้ทั้งทั้งคำพูดมันก็ไม่ได้ยากนะ มันไม่ยากนะ เออ อย่างพระที่ท่านปฏิบัติ กันถึงแล้วเนี่ยท่านพูดอะไรไม่ได้เป็นเรื่องยาก เพียงแต่ว่าสำนวนของท่านบางทีท่านยังมีสำนวนบาลีผสมบ้าง แต่ถ้าเราเป็นคนที่คุ้นเคยต่อ ท่านมาก่อน จะเป็นบาลีจะบาลีบาไม่ลีก็ตามเถอะนะ เราก็คงเข้าใจเรื่องที่ท่านพูดไม่ยากอะไรนักหรอกเราคงชอบอ่ะ เราคงชอบท่านพูดอย่างนั้นนะชอบที่ท่านกล่าววาจาอย่างนี้ท่านพูดแนะนำเราแบบนี้มันถูกใจแล้วว่าเอ๊ะมันตรงใจแล้วว่าปฏิปทาอย่างนี้ นี่แหละครูบาอาจารย์เราละอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูบาอาจารย์ไม่หลอกเธอแน่เพราะว่าครูบาอาจารย์ของเราคือพระพุทธเจ้า ไม่หลอกเราแน่ เรามีครูบาอาจารย์องค์เดียวกัน ไม่ใช่ฉันคนพูดคือครูบาอาจารย์ของเธอไม่ใช่ แต่เรามีครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้า สาวกของพระพุทธเจ้าทุกองค์คือครูบาอาจารย์ของเรา และยังมีท่านที่เป็นครูบาอาจารย์ของเราคือพ่อแม่เรา พรหมเทวดาทั้งหลายท่านลงเท้าจาตุมราชทั้งสี่ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ของเรา คอยแนะนำคอยบอกคอยสอน คอยช่วยเหลือทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรา จะทำอะไรก็ง่ายเราจะไปทำความดีที่ไหนเราก็ได้รับความเมตตาช่วยคุ้มครองรักษาช่วยบอกช่วยตักเตือนอะไรอย่างนี้นะมันทำให้เราไม่ต้องไปเจออันตรายไม่ต้องไปเสียเวลา ความดีที่เราได้ทำมันก็อิ่มใจกลับมาอย่างนี้ เธอต้องถือแบบฉันนะ เรามีครูบาอาจารย์คือพระพุทธเจ้า เรามีครูบาอาจารย์คือสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีครูบาอาจารย์คือพ่อแม่ของเรา ครูบาอาจารย์ของเราคือท่านทั้งหลายที่เมตตาสงเคราะห์ ดูแลเราด้วยความรักด้วยความเมตตาเป็นครูบาอาจารย์ของเราหมดเลย เวลาเรานึกอยากจะกราบ ครูบาอาจารย์เราก็กล่าวถึงท่านเหล่านี้ว่านี่แหละคือครูบาอาจารย์ของเรา ถ้าใจของเราปรารภครูบาอาจารย์ของเราบ่อยๆเธอก็จะ ลืมคำสอนของท่านยาก พอนึกปั๊บเราจะรู้ว่าท่านเคยพูดอย่างนี้ ท่านเคยตักเตือนเราแบบนี้ ท่านเคยแนะนำให้เรามองความจริงให้เห็นอย่างนี้ ชีวิตเราทุกคนเนี่ยไม่มีใครมันสบายใจมาก่อนทุกคนมันมีเรื่อง มันถูกบีบคั้นจิตใจกันมาทุกคนนั่นแหละ น้อยมากมันก็วัดกันไม่ได้หรอกนะ แต่รู้อย่างเดียวว่าเราทนมันได้ยากแล้วล่ะ ในสิ่งที่เราโดนบังคับจิตใจมาเนี่ยไม่ว่าโดนทางร่างกายก็โดนบังคับจิตใจของเราให้ทำอะไรได้ยาก โดนบังคับทางจิตใจที่มาจากคน มาจากสัตว์บ้างนะ มาจากสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเนื้อที่วัตถุธาตุทั้งหลายบ้างอย่างเนี้ยมันก็ทำให้ใจของเรามันอยู่ด้วยความสงบได้ยาก ไอ้ความเดือดร้อนอย่างนี้เราจะทำให้ใจของเรามาสงบได้อย่างไร เมื่อเช้าฉันเดินจงกรม ฉันมองโลกอยู่สองใบ โลกส่วนรวมกับโลกส่วนตัว ไอ้โลกส่วนรวมคือมันอยู่กับคนทุกคน อยู่กับคนที่มีกิเลสตัณหามีอุปทานมีอกุศลกรรมมันเป็นโลกที่เราแยกแยะอะไรไม่ได้ เราบังคับใครไม่ได้ เราไม่สามารถหนีปัญหาในโลกใบนั้นได้เพราะโลกใบนั้นมันมีทั้งคนที่มีกิเลส มีทั้งคนมีตัณหามีทั้งคนมักมากมีทั้งคนเบียดเบียนมีทั้งคนคิดเอาเอาตัวเองแล้วก็ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โลกของคนไม่มีเมตตาซึ่งกันและกันเธอลองไปอยู่ในโลกใบนี้ดูสิ อุปมาเหมือนถ้าที่ทำงานของเธอมีแต่คนที่คิดจะอยากจะได้อะไรก็เข้าตัวหมดเลยไม่เคยแบ่งสรรปันส่วนไม่เคยมีน้ำใจต่อกันใครดีนิดดีหน่อยก็เที่ยวขัดขวางขัดตัดเลื่อยเก้าอี้ขาเก้าอี้กันแล้ว เนี่ยเอาเรื่องพูดให้ กระแนกกระแหนเราให้เจ้านายฟังบ้างเอาเรื่องไม่จริงไปปั่นให้เป็นคนให้คนอื่นเขาฟังว่าเราเป็นคนไม่ดีบ้างเธอไปอยู่โลกใบนั้นเธอจะทนอยู่สำนักบริษัทนั้นได้สักกี่วัน ใจเธอถ้าเป็นคนที่เราไม่ได้เป็นคนแบบเขาเธอจะทนได้สักกี่วัน เธอทนไม่ไหวแล้วนะไอ้แค่เอาเงินกับการที่มานั่งนั่งทนมันบีบทุกวันทุกวันเนี่ยเช้าไปเจอหน้ามันเอาแล้ว บ่ายหน่อยมันเอาแล้วเย็นจะกลับบ้านมันเอาอีกแล้ว แล้วเราก็กลายเป็นบุคคลที่มันไม่เอาเราหรอกเพราะว่าเราซื่อเกินไป เขาทุกคนมันมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันหมดต่างคนต่างรู้ทางกันมันก็จะรู้ว่าจะหลบจะหลีก มันจะปลีกตัวของมันยังไงมันก็ทำได้แต่เราไม่เป็นอะไรเลยเราเข้าไปซื่อๆเนี่ยเราก็ไปทำงานด้วยความตั้งใจหวังว่าได้เงินเดือนกลับมาเราจะได้ใช้กับครอบครัวเราถูกไหมล่ะ ถ้าเธอไปเจอแบบนี้ขึ้นมา แล้วเธอจะทนมันไหวไหม นั้นโลกใบนี้มันยากเราอยู่แล้วไม่มีทางหรอกที่จะใจของเราจะไม่โดนกระทบ สร้างความอึดอัดขึ้นมานะ โลกหนึ่งใบเนี่ย เราจึงไม่อยากอยู่เลย แม้เสี้ยววินาทีเดียวก็ไม่อยากเอาใจมาอยู่ ตัวอยู่ไปเถอะแต่ใจไม่อยากอยู่ ตัวอยู่เนี่ยไม่สำคัญแล้วนะเพราะร่างกายก็ส่วนร่างกายไปสิ ใจมันคนละเรื่องกับร่างกายมันไม่ใช่ของเดียวอันเดียวกันนี่ ถูกไหมล่ะ ร่างกายมันอยู่ตรงไหนอย่างไรมันจะอยู่แบบไหนมันจะเสื่อมจะโทรมมันจะแก่มันจะเหี่ยวก็เรื่องของร่างกายมันไปมันจะเสียดแทง ขัดตกบกพร่องในร่างกายของมันเป็นยังไงก็เป็นเรื่องปกติของมันไป มันจะไปอยู่กับคนนั้นคนนี้คนนู้นก็อยู่มันไปเถอะร่างกาย ถูกไหมล่ะ แต่ใจเราเนี่ยเราสามารถไม่เอาใจไปอยู่ในตรงนั้นก็ได้ เราย้ายใจของเราไปอยู่ในโลกไปของเรา มันไม่ได้เล็กหรอกนะโลกใบนั้นของเราโลกมันเป็นโลกที่กว้าง โลกมันมีแต่ความสว่างโลกมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสโลกเจอแต่คนดีๆอย่างน้อยเราเจอพระพุทธเจ้า โลกใบใหม่ของเรานะเราได้เจอพระพุทธเจ้าเจอท่านผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเราเจอครูบาอาจารย์เรา เจอท่านทั้งหลายที่มีจิตเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตาเหมือนกับเราได้กลับมาบ้านของเราเนี่ย แล้วเจอพ่อเราเจอแม่เราเจอพี่เจอน้องเรานะทุกคนก็ให้ความ ยินดีและก็เมตตากับเราทุกอย่างเดือดร้อนอะไรก็ ช่วยเหลือตลอด อุปมาอย่างนั้นนะ นั้นโลกสองใบเนี่ย เราจึงไม่ไปด้วยกัน โลกใบนี้ที่ต้องอาศัยขันธ์ห้าก็ไปของมันไปปกติขันธ์ห้ามันไปไหนไป อยู่ตรงไหนอยู่ไปเจออะไรก็เจอไปทำอะไรทำไป ใจใจไม่อยู่ด้วย เราจะต้องกลัวอะไรกับสิ่งที่มันวุ่นวายภายนอกเราเพราะว่ายังไงเสียเขาก็ไม่สามารถ ก้าวเข้าถึงเรา มีแต่เธอ จิตใจมัวแต่วุ่นวายข้างในของเธอเองที่ทำให้มันไม่สงบเท่านั้นแหละ ปัญหามันอยู่ที่ภายในใจเธอนะโลกเล็กๆที่มีเฉพาะใจเธอเนี่ย ที่มันขยายให้กว้างให้มีความสุขเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าเธอสามารถเป็นคนทำให้ใจของเธอในโลกของเธอเป็นสุขเมื่อไหร่ก็ได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ว่าต้องเจอคนดีเราถึงจะมีความสุขเจอสิ่งที่ชอบใจของเราจะต้องเป็นสุข ได้ในสิ่งที่เราอยากได้แล้วเราก็มีความสุขไอ้โลกข้างนอกเธอจะไปหวังอะไร มันเต็มไปด้วยอนิจจังถูกไหมล่ะมันเที่ยงที่ไหนแล้ว เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนไปแล้ว คนยิ้มยิ้มกับเราเดี๋ยวก็เปลี่ยนหน้าบึ้ง คนพูดดีเมื่อสักครู่นี้กลับมาพูดไม่ดีกับเราก็ได้ และเธอไปฝากเอาใจของเธอไปฝากโลกข้างนอกอย่างนี้ว่าคือความเป็นอยู่ของเธอเธอไม่แย่เหรอ หัดแยกออกจากกันเสียบ้าง นะแยกกายถ้าพูดภาษาพระว่าแยกกายแยกจิตกันบ้างนี่เรื่องของกาย เรื่องของกายที่ยุ่งกับกายคนอื่นเรื่องของกายที่ต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นเรื่องของมันที่เป็นของหยาบๆที่ใครเขาเห็นได้ก็เห็นไป แต่เรื่องของจิตเราจ้างให้ใครก็ไม่มายุ่งกับใจเราได้ เรายุ่งคนเดียว เมื่อเรายุ่งคนเดียวเราจะมาทำร้ายใจเราเพื่ออะไรล่ะ รักษาใจของเราไม่สบายไม่ดีกว่าหรือ แต่การรักษาใจของเราเราไม่ได้ไปหลับหูหลับตานั่งสมาธินะ ถ้าเธอยังยังนั่งหลับตาเข้าสมาธิแล้วแยกตัวของเธอออกจากโลกภายนอกอย่างนี้ยังอีกไกลปฏิบัติ แต่เธอจะฝึกอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าเธอถึงที่ทำงานปุ๊บก็เข้าสมาธิ ขัดสมาธิเพชรนั่งสมาธิเลย กูไม่ยุ่งกับมึงกูไม่ยุ่งกับมึงมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูกูเข้าสมาธิเดี๋ยวหมดเวลากูกลับบ้าน ถึงเวลาเงินเดือนมากูรับสตังค์ <laughs> เอาความจริงเนี่ยนะความจริงเราไม่ได้อยู่โลกแบบนั้นเราอยู่โลกที่ต้องเป็นปกติกับเขา ใจใจยังไงของเราไม่ว่าเราจะอยู่โลกปกติยังไงก็จ้างให้ก็ไม่มีใครเห็นใจเรา เธอเชื่อไหมล่ะ เออถ้าเชื่ออย่างเนี้ยเธอจะกลัวอะไร ที่กลัวคือ กลัวใจของเธอไม่มีที่พึ่งมากกว่า ถ้าใจของเธอมีที่พึ่งคือพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ครูบาอาจารย์อย่างเราพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเราจะกลัวอะไร อยู่ที่ไหนเราก็แก้วกล้าในท่ามกลางหมู่ชนทั้งหลาย นิสาลาโท ภาษาพระท่านว่างั้น เป็นบุคคลที่อยู่ตรงไหนก็แก้วกล้าในท่ามกลางคนทั้งหลาย เขาจะทำยังไงก็ทำไป ใจเราก็ ไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้กลัวอะไรกลัวทำไมแกไม่เห็นค่า กลัวทำไมแกไม่ได้ทำถึงค่าจะต้องกลัวอะไร แกทำก็แกก็ทำเรื่องโลกของแกไปเลยแกจะสร้างโลกแกให้เศร้าหมองแกจะโลกไฟเผาใจแกก็เผาไปคนเดียวสิ ข้าไม่เอาด้วยนี่แกจะด่าก็ด่าไปสิก็ใจแกนี่ไม่ได้ใจข้านี่ อ่าถูกไหมล่ะอ่าแล้วคิดไปตรงไปตรงมาอย่างนี้ถือว่ามันก็จบง่ายไหมล่ะ ง่าย แต่ถ้าเธอคิดไม่เป็นแบบนี้แยกไม่ออกเธอก็เอาชีวิตของเธอมั่วไปหมดนั่นแหละ โลกของตัวเองไม่สนใจ สนใจโลกข้างนอกว่าเป็นโลกของเธอ เนี่ยคือคิดว่าเธอมีในมัน มันมีในเธอ เธอคือมัน มันคือตัวเธอ ความจริงไม่ต้องพูดเรื่องแบบนี้ก็ได้มันคือความเป็นไปอย่างที่พระท่านสอนว่าจริงๆไม่มีอะไรเป็นของเธอไม่มีอะไรเป็นตัวเธอเธอไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมันมันก็ไม่ใช่สามารถเกี่ยวข้องกับเธอได้เราแค่แยกความเข้าใจตามจริงอย่างนี้แล้วเธอก็เห็นว่าจิตก็ส่วนเจ้าส่วนของเรา จะสุขจะทุกข์ก็อยู่เรื่องของเราเราจะอยู่ตรงไหนเราก็ทำของเราสิ มันเป็นเรื่องที่ตรงมากเลยในการแยกกายกับจิต เธอจะเหลือจิตของเธอดวงเดียวที่เธอรักของเธอมีความสุขของเธอและเมื่อพ้นจากร่างกายนี้ไปจิตของเธอก็ไปเสวยในที่ที่เป็นสุขได้จนถึงนิพพาน เขาจึงต้องมีการฝึกจิตใจของผู้ปฏิบัติไปตามกำลัง ที่เราสามารถทำได้เช่นว่า ถ้าเธอทำอย่างที่ฉันพูดอย่างนี้ไม่ได้เขาจึงเธอเพียรเพียรทำไมเอาเธอจงหลบเถอะ เธออย่าไปทำงานเลยเธอสู้ไม่ได้เธออย่าไปสู้กับเขานะเธออย่าไปทนทนไม่ได้ก็อย่าไปทนเธอเข้าป่าเถอะ เธออย่าไปทนเลยไปปลงผมซะ บวชชีซะเลย เออเธอไปอยู่ตั้งสำนักเองขึ้นมาเลยแล้วเธอก็อยู่คนเดียวของเธอไปเลยเลี้ยงหมาเป็นบริวารเข้าไว้ เออ เดี๋ยวถ้าเธอกำลังใจของเธอไม่ไหวแบบแบบนี้เอาเราก็ไปอาศัยสำนักไหนสำนักใดสำนักหนึ่งที่เขามีที่ปฏิบัติเธอก็ไป วัดไหนเขามีที่ปฏิบัติแล้วก็ไปอาศัยเขาอยู่ ไปขอข้าวกินบ้างไปขอที่ปฏิบัติที่หลับที่นอนบ้างนะไปขออนุญาตท่านอยู่ปฏิบัติเธอไปเอาเธอก็ต้องพยายามทำใจว่าในเมื่อเธอทนไม่ได้ข้างนอก เธอทนรู้ทนเห็น ทนอาการของคนไม่ได้กำลังใจของเธอไม่ไม่หนักแน่นกับความจริงเพียงพอ เธอก็ต้องถอยไปอยู่ในที่ที่สงบก่อนปลีกตัววิเวกไปก่อน อันนี้ก็เรียกการฝึกจิตของเราเป็นขั้นๆไป มันทำได้กับคนที่มีความเชื่อ ในความจริงนะก็เรียกว่าเรามีปัญญา ปัญญาคือความเข้าใจในสิ่งที่เป็นความจริงและเราไม่มี อารมณ์คิดที่จะปฏิเสธมันได้ เพราะนี่คือความจริงที่เราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราได้เราสามารถวางเราไว้ตรงไหนก็ได้ที่เหมาะสมตามความจริงที่เราเป็นอยู่ ทำไมเราต้องไปก้าวล่วงกับสิ่งที่มันไม่จริงล่ะ ไอ้ไม่จริงหมายความว่าโลกที่ไปข้างนอกนะมันมีเรื่องอะไรที่มันทำให้เราเป็นอย่างที่เราต้องการบ้างไหมล่ะไม่มี แต่โลกภายในใจของเรามันเป็นทุกอย่างที่เราต้องการ มันคือความจริงถูกไหมล่ะเอาเธอบังคับได้เธอฝืนได้เป็นเป็นดังใจเธอเพราะจิตมันเป็นของเธอ มันเป็นตัวเธอเป็นของเธอเธอมีในจิตจิตมีในเธอ มันไม่มีทางที่จะแยกแยะออกจากกันได้ไหมรู้กับจิตมันก็ไปด้วยกันอย่างนี้แหละ แต่นอกเหนือสิ่งที่เป็นจิตกับผู้รู้แล้วไม่มีอะไรเลยที่เธอจะเป็นของเธอ เป็นตัวเธอ เธอจะก้าวล่วงเข้าไปยุ่งกับมันได้แล้วมันจะก้าวล่วงเข้ายุ่งกับเธอได้มันไม่มีอะไรที่ยุ่งได้เลย นอกจากเราจะหาเรื่องออกไปเจอแล้วก็ไปยึดถือมันเอาเอง ใช้คำว่าช่างมันเถอะมันเป็นโลกปกติโลกใบนี้มันเปิดเลอะเทอะไปด้วยกิเลสตัณหาของคนปะปนกันไปดีชั่วมันก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ เหมือนคนมาบ้านเราอย่างนี้แหละ แต่เขามา มา จากที่อื่นบางทีเขาก็มาเรื่องเดียวคือมากินกินเสร็จเขากลับ ถามหนูคิดยังไงก็ ยินดีให้เป็นทาน มาเหอะกินก็ให้กินไม่ได้ห้าม แต่ทำอะไรไม่ถูกก็ตักเตือนบอกไว้ จะไม่ชอบใจก็ช่วยไม่ได้ จะจะหน้าเขียวหน้าแดงก็เรื่องของเธอแต่เธอกินอิ่มแล้วเธอกลับ เดี๋ยวอีกวันเธอก็มาใหม่ก็หน้าเขียวหน้าแดงเหมือนอย่างเก่าแต่เธอกินแล้วอิ่มแล้วเธอก็กลับ แล้วจะไปห้ามคนเหล่านี้เพื่ออะไรจะเอาแต่คนที่เขามีความเห็นถูกทุกคนมาอยู่กับเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ใจเรามีอะไรอ่ะเรามีมีจิตเมตตาเราก็เมตตาเราให้คือให้ อยากกินเอามากินได้ไม่ว่ากันมาเถอะ แต่ว่าเราก็ต้องตักเตือนในสิ่งที่เขาทำเรื่องเรา ที่คนอื่นเขาไม่ได้ทำบอกเขาทราบว่าทำอย่างนี้นะคุณนะทำอย่างนี้นะป้านะทำอย่างนี้นะลุงนะ กินแล้ววางให้เรียบร้อยแบบนั้นแบบนี้นะ กินพร้อมกันนะอย่ากินหมดนะเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่ได้กินนะ เราก็พูดได้เธอทุกคนก็พูดได้ เธอจะกลัวอะไรล่ะ เขาจึงบอกว่าเราต้องมีการสำรวมจิตใจเราเนี่ยสำรวมใจไว้ถ้าเรามีครูบาอาจารย์เราก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์สอนเรา ระมัดระวังถ้อยคำวาจาระมัดระวังกริยามารยาทระมัดระวังการอยู่ร่วมกันไม่ให้ไม่ไปเบียดเบียนและอยากได้จนเกินไปนะแบ่งปันกันไปเราอยู่ด้วยกันก็แบ่งปันที่นั่งที่นอนที่กินแล้วก็ว่ากันไปช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไปเธอทำอย่างนี้เธอก็อยู่อย่างมีความสุข ใครก็จะมาทำอะไรร้ายเธอเลย แต่เรารักษาโรคจิตใจของเราดีตายเราก็ไปสวรรค์ มันก็ไม่มีอะไรที่ที่ใครจะต้องมาคับกันได้เอาเธอเลือกของเธอนะทางของเธอเลือกแล้วแบบนี้เธอเลือกใจของเธอต้องการเป็นอย่างนี้เธอก็เลือกใจของเธอไป เพราะเป็นสิทธิ์ของเธอนี่ จิตเป็นของเธอจิตเป็นตัวเธอเธอมีในจิตของเธอจิตในเธอมีตัวมีในตัวของเธอเธอจะทำไงกับใจของเธอเธอก็มีหน้าที่ทำของเธอไปสิ ไม่มีใครก็ห่วงห้ามอะไรหรอกนะ วางใจอย่างนี้ง่ายไหมล่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรหนักเนี่ยก็สบายๆเนี่ยเธออยู่ไงก็ได้ฉันก็อยู่อย่างของฉันได้เธอก็อยู่ของเธอต่อไปได้ สรุปแล้ว กินข้าว ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง